เมื่อสักวันที่ 18 ธันวาคมเนี่ยนะครับก็มีเหตุนะครับหญิงสาวชาวไทยนะครับเสียชีวิตจากการถูกทำร้ายร่างกายนะครับจนทีแรกเนี่ย
ครับ อืม
ถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็บาดเจ็บสาหัสก่อนนะครับเหตุเกิดในโรงแรมแห่งหนึ่งที่กรุงโตเกียว
ครับ ครับ
สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับเรื่องนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศนะครับก็ระบุว่าได้รับรายงานจากสถานเอกอัครราชทูตไทย
ครับ อืม ครับ
ณกรุงโตเกียว
ครับ
อืม
ยืนยันครับว่า
เสียชีวิต
เสียชีวิตจริงแล้วก็เป็นหญิงไทยจริงครับ
ใช่ก็คือเบื้องต้นเนี่ยเมื่อวานทาง คุณ บุษดีอะนะ
ครับ
ครับผม
สันติพิทักษ์เนี่ยอธิบดีกรมสารนิเทศแล้วก็โฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็ยืนยันนะครับว่าตอนนี้
อืม
กระทรวงการต่างประเทศไทยเนี่ยได้รับการยืนยันจากทางญี่ปุ่นแล้วนะครับว่าหญิงชาวไทยเนี่ยเสียชีวิตโดย เข้าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยด้วยวีซ่านักท่องเที่ยว
ครับ
อืม
แต่ว่าไปเสียชีวิตเนี่ยจากการถูกทำร้าย
ครับ
คือเบื้องต้นเนี่ยได้ประสานกับทางมารดาแล้ว
อืม
ครับ
เพื่อแจ้งให้ทราบซึ่งทางครอบครัวเนี่ยเสียใจมากอยู่แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะให้รายละเอียดให้ข่าวอะไรประมาณนั้น
ครับ อืมอืมอืม
และขอสงวนในเรื่องของชื่อต่างๆ
เหมือนชื่อไว้ก่อน
น้องเขาบอกว่าน้องอายุแค่19ปีนะแล้วก็ตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
ในพวกนี้ครับ ใช่
ตำรวจเขาได้รับแจ้งใช่ไหมเออ
ครับใช่ตำรวจรับแจ้งจากผู้ที่พักอาศัยที่โรงแรมเนี่ยครับเพราะว่ามันเกิด
ครับ
ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันออกมาจากห้องชั้น5ของโรงแรมเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ครับ
ทีนี้ก็คือประสานให้ตำรวจไปตรวจสอบ
อืม
คือเบื้องต้นที่ตำรวจไปเนี่ยก็ไปพบกับหญิงชาวไทยเนี่ยนอนบาดเจ็บสาหัสอยู่สภาพเปลือยกายแล้วก็ถูกทุบที่ศีรษะอย่างรุนแรง
โอ้
ครับ
ก็รีบนำส่งโรงพยาบาลส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ย ตามรายงานเนี่ยบอกว่ายังอยู่ในห้อง
อ่า
เป็นผู้ชายชาวญี่ปุ่นอายุเพียง 20 ปีซึ่งสภาพนี่ก็สวมเพียงกางเกงในตัวเดียว
โอ้ อืม โอ
แต่ทีเนี้ยคือตำรวจไปเคาะเนี่ย
้
เขาปิดประตูแล้วก็ล็อกแล้วก็บอกว่าให้รอแต่ผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยตำรวจเห็นผิดปกติก็เลยพังเข้าไป
ครับ
ก็พบว่าคนนี้กระโดดลงมาจากชั้น 5ของอาคาร
อ๋อกระโดดหนี
ใช่กระโดดหนีความผิด แต่เรื่องเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ยังไม่เสียชีวิตคือบาดเจ็บสาหัสอยู่ใช่
เออ ก็ถูกควบคุมตัวไว้ก่อน นะฮะส่วนหญิงไทยที่ระบุก็สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
อายัดตัวไว้ ใช่ คือเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดว่าเกิดจากอะไร
อืม
เพราะต้องรอทางผู้ก่อเหตุเนี่ยอาการดีขึ้นก่อนในการสอบปากคำ
ครับผม อืม อืมนะครับ
ครับผม
อ่ะ
ถือว่า
แล้วที่ตำรวจเขาไปตรวจสอบเนี่ย
อืม ครับ
มีระบุไหมครับว่าน้องหญิงไทยที่ว่านี่เข้าไปทำอะไรที่ญี่ปุ่น
คือเบื้องต้นเนี่ยจากรายงานเนี่ยของตำรวจนะจากแนวทางการสืบสวนเนี่ยพบว่าหญิงชาวไทยเนี่ยเข้าไป ค้าบริการ ผ่านทางนายหน้าที่เป็นแบบ นัดเพื่อให้ไปเจอกันตามโรงแรมอะไรประมาณเนี้ยครับ
ก็คือไปขายบริการทางเพศอ๋อครับอืม
ใช่ใช่ ครับทีนี้ก็คือเข้าไปตั้งแต่วันที่5ธันวาคม
โอ้เพิ่งเข้าเองไหมเนี่ย
ครับผมแล้วก็มีกำหนดกลับ วันที่20คือเมื่อวานแต่ก็มาเสีย
อ๋อ
อืม
ชีวิตก่อนอะไรมานะครับ